สัญญาณในตลาดหุ้นจะนำเศรษฐกิจอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน หุ้นจะขึ้นมารอเศรษฐกิจเสมอจำไว้นะครับ เพราะ insight ข่าววงในจำได้ไหมครับเขารู้เขาคุยกันก่อนว่าจะมีมาตรการอะไรจะทำอะไรต่างๆนะครับ คนวงในจึงรู้กัน คนรวยจะมี contact connection กลุ่มของเขา เขาจะรู้ข้อมูล เขาก็จะปรับอะไรไหมครับ ปรับโครงสร้างหุ้นหรือราคาหุ้นขึ้นมารอเศรษฐกิจแล้วนะ สัญญาณหุ้นจะชี้ชัดนำเศรษฐกิจ ไม่ใช่เศรษฐกิจนำชี้ชัดตลาดหุ้นนะ สัญญาณจากตลาดหุ้น เพราะโชคบอกไงว่าเวลาเขาดิวหรือคุยต่างๆ เขาจะคุยกันอยู่ประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือนเข้าใจไหม มาตรการต่างๆ ค่อยๆ ออกมาดำเนินการไปเรื่อยๆ ดังนั้นโชคต้องการจะบอกว่าตลาดหุ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงชี้นำเศรษฐกิจล่วงหน้าอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสาม เดือน เข้าใจไหม แต่ข่าวเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณวันต่อวันมีผลต่ออารมณ์เมาในตลาด จึงเกิดแรงซื้อแรงขายและการกระชากได้ง่ายเจ้าหลายๆ คนก็เลยอาศัยจุดกระชากตลาดหรือจุดกระชากอารมณ์ตรงนี้แหละ เอามาทุบหรือกระชากราคาขึ้นก็ได้ ตามสภาวะที่มันเอื้อของตลาด แต่เจ้าบางคนที่เก็บทุนไว้หนาหรือยังเก็บของไม่พอก็ต้องรักษาทรงกราฟก็กลายเป็นว่าปกติที่ไม่ปกติ เพราะราคาถูกตลาดกำลังร่วง แต่ไม่เสือกร่วง แสดงว่าเก็บไว้ทุนหนาแล้วสิแต่ตลาดขึ้นยังไม่ทำขึ้น เพราะยังเก็บของไม่พอละสิ นี่คือปกติที่ไม่ปกติ เราก็ต้องอ่านซ้อนออกไปให้เป็นด้วย เข้าใจข้อนี้ไหม พี่สวทุกท่านพอได้ไหม โชคว่ามันง่ายนะ โชคพยายามอธิบายละเอียด ถ้าไม่ได้แต่จงเลือกหุ้นมา แล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของโชค แล้วมาปรึกษากับโชคหรือเอามาดูในกลุ่มก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะในกลุ่มนะ ด้วยความที่พี่ถือยาว พี่ไม่ต้องกลัวราคามันสวิงหรอก เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้พวกที่เล่น day trade มันก็เล่นของมันไปตามปกติอยู่แล้ว โดยนิสัย แต่พี่เน้นเน้นในการถือยาวนึกออกไหมครับ พี่ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะย่อขึ้นย่อลง เพราะเราถือว่า timing จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จ ดังนั้นพี่สวไม่เข้าใจตรงไหนต้องแจ้งโชคนะครับ โชคจะได้อธิบายให้ เพราะเนี่ย แล้วที่สำคัญจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือรุ่นยาว หลักเกณฑ์นี้ใช้ได้ทั้งหมด เพราะหลักเกณฑ์นี้คือหัวใจการเล่นอย่าง วี ไอ เข้าใจยัง นี่คือหัวใจ วี ไอ เลยนะครับผมนะ การเข้าเล่นอย่าง วี ไอ ถ้าเล่นประเภทนี้ ยังไงก็กำไรแน่ๆ รวยแน่ๆครับผม ยกตัวอย่างหุ้นอยู่หนึ่งตัว หุ้นลาดครับ อาร์ เอ ที ซี เอช เมื่อ ประมาณกุมภามีนานะครับ ปีที่แล้ว เจอโควิดประกาศล็อกดาวน์นะครับ ย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาท แล้วก็ผ่านมาเมื่อตอนต้นปีเห็นไหมครับ มกรากุมภาราคาก็ออก sideway อยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทนึกออกไหมครับ อยู่ประมาณนี้ ห้าสิบ ห้าสิบสอง บาท แต่เมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วนะครับ ประกาศร่วมทุนและราคาร่วงลงมา แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ หุ้นในกลุ่มราชเราเห็นธุรกิจในกลุ่มราชได้ไปร่วมทุนต่างประเทศหลายประเทศมาก ได้การขยายทุนประเทศนู้นประเทศนี้รู้สึกว่าแม้แต่เวียดนามหรืออะไรต่างๆก็ยังไปนะครับ ได้ได้ร่วมกับการไฟฟ้ามั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดเห็นไหมครับ ราคาเลยร่วงมายืนตรงนี้ แล้วก็รักษาแนวอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท เห็นไหมครับเนี่ยรักษาแนว สี่สิบห้า บาท มันกลายเป็นว่าอะไร แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีโดจิเข้ามาเริ่มรักษาแนวเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย จริงๆสำหรับโชคโชคย้อนกลับให้ดูนิดหนึ่งนะตอนวิกฤตเศรษฐกิจโควิดนะครับเห็นไหมราคามันร่วงอยู่ที่สี่สิบสองบาทพี่เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับสี่สิบสองบาทในประมาณเดือนมีนาเห็นไหมมันร่วงดิ่งมาสี่สิบสองบาทสี่สิบสองบาทเนี่ยครับเนี่ยตีไปเลยดีกว่าสี่สิบบาทอะ เส้นนี้นะครับสี่สิบบาทจำไว้นะสี่สิบบาท สี่สิบบาทนะครับแล้วอยู่ๆมันก็เปิดร่วงแล้วก็รักษาแนวตรงนี้นะครับมันก็ลงมาต่ำสุดที่สี่สิบสองบาทแสดงว่ามันยืนราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าบาทกับตอนวิกฤตก็สี่สิบกว่าบาทเข้าใจไหมตอนประกาศโควิดตอนมีนาปีที่แล้วเข้าใจไหมครับมันก็สี่สิบกว่าบาทต้นๆผลคืออะไรรู้ไหมมันลงมาปรับฐานใหม่แสดงว่าอันนี้ต่างหากสำหรับโชคถือว่าอะไรแล้วเป็นโซนล่างใหม่แล้วนะไม่ลงไปกว่านี้แล้วขนาดวิกฤตมันยังไม่ลงต่ำกว่าสี่สิบบาทแล้วตอนนี้มันย่อลงมาเปิดโดดลงมาอยู่ที่สี่สิบกว่าบาทแต่ตอนนี้มันอยู่ในกรอบประมาณสี่สิบห้าบาทสี่สิบกว่าบาทอยู่ประมาณเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ยังอาศัยประมาณสี่สิบบาทถึงสี่สิบห้าบาทมันย่อแล้วตอนนี้ก็มีโดจิมาสามแท่งแล้วก็ยืนราคาอยู่ แล้วก็มีข่าวร่วมทุนต่างๆมากดังนั้นสำหรับโชคให้พี่ไปตรวจสอบพวกงบ ผลประกอบการกำไรแต่ละไตรมาสเป็นยังไงเพิ่มขึ้นการลงทุนเป็นยังไงเพิ่มขึ้นเพราะสุดท้าย ตัวเนี้ยสำหรับโชค โชคสามารถถือเป็นรันเทนจะสองเดือนสามเดือนหกเดือนก็ได้เพราะราคาไม่ร่วงไปกว่านี้แล้วแล้วก็มีเจ้าจริงๆด้วยไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยพี่สวครับมองลักษณะการเลือกหุ้นประเภทนี้สิจงเลือกหุ้นในเซ็ตร้อยนะพวกหุ้นต่ำบาทหรือบาทต้นๆอย่าไปเล่นพวกนั้นมันเป็น swing trade หุ้นปั่นไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มไมหรือเอสเซอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันเล่นก็เล่นหุ้นตัวพวกนี้ไปเวลามันขึ้นเทียสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ได้เงินเยอะอยู่นะเพราะพวกพี่มีเงินแต่ละพอร์ตกันห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านทั้งนั้นที่โชคเห็นเห็นไหมครับเนี่ยเวลาขยายให้ดูโชคขยายอย่างนี้ให้ดูนะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าลักษณะของกราฟเห็นไหม มันก็อยู่ในกรอบมันนะครับประมาณสี่สิบกว่าบาทไม่เกินสี่สิบห้าแล้วตอนนี้มันจะออกมา sideway อยู่ประมาณสี่สิบห้าบาทห้าสิบเห็นไหม doji doji เห็นไหมครับพวกนี้เกิดอะไรขึ้นแล้ว ปรับฐานแล้วแสดงว่าสำหรับโชคอันนี้เราเรียกว่า แนวรับใหม่ถือว่าเป็นโซนล่างใหม่สำหรับหุ้นตัวนี้แล้วนะสำหรับโชคคิดอย่างนี้เลยหุ้นที่ให้วิเคราะห์กันเมื่อครั้งที่แล้วในรายกลุ่มนะครับ พี ที โอ แอล วาย เนอะไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นจุดต่ำสุดของเขาที่ลงมา เมื่อประมาณมีนามีนาเมษาปีที่แล้วนะครับลงมาแตะอยู่ประมาณ ทิ้งไส้นะครับอยู่ประมาณบาทกว่าๆประมาณบาทยี่สิบประมาณนี้นะครับบาทยี่สิบตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ราคาปัจจุบันอยู่สองบาทสิบกว่าสตางค์ เห็นไหมครับออกไซด์เวย์ขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ยืนราคาเริ่มชัดเจน เห็นไหมครับเนี่ยยืนราคาเริ่มชัดเจนเนี่ยครับลงมาย่อเวลาขยายกราฟจริงๆชอบต้องการจะบอกเลยรู้ไหมบางครั้งการเปิดกราฟในมือถือมันจะบีบเส้นแล้วเส้นมันตั้งแล้วมันจะมองรู้สึกว่าอ่านกราฟโชคถึงได้บอกไงว่าบางครั้งนะครับข้อมูลจริงแต่ลวงตาแต่ถ้าเปิดด้วยคอมนะครับแล้วขยายกับมันเราจะอ่านทรงกราฟได้ง่ายมากเห็นไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้เจ้าเข้าคุมแล้วแล้วก็ลักษณะคำว่าซึมขึ้นไล่ราคา ยังไงตัวเนี้ยนึกออกไหมครับก็มีโอกาสที่จะเลยไหมครับทำขึ้นอย่างเรื่อยๆไม่ลงไปกว่านี้แล้วในเรื่องราคาของเขาไอ้อย่างเงี้ยถ้าคิดว่าจะเก็บเล่นสองอาทิตย์หรือต่างๆนะโชคก็เล่นนะแต่ถ้าจะเล่น รอมันย่อลงไหมถ้ามันไม่ย่อลงก็ปล่อย แต่ถ้ามันย่อลงมาได้แล้วก็เข้าไอ้อย่างเงี้ยน่าสนใจกับการเล่นหุ้นตัวนี้เหมือนกันอันนี้เราก็ต้องมองนี้ให้ได้ หาหุ้นให้ได้ทำความรู้จักกับหุ้นให้ได้ในเจ็ดร้อยกว่าตัวในตลาดแล้วพี่จะชินตาเมื่อพี่ชินตาพี่จะรู้จักหุ้นเมื่อรู้จักหุ้นแล้วนะครับหุ้นจะเป็นมิตรเลือกตัวไหนก็โดนโดนคืออะไรสร้างกำไรโดนตัวไหนก็ขึ้นไม่ใช่แปลว่าโดนดอยไม่ใช่อย่างนั้นนะเห็นไหมครับ เวลาเราเวลาเราขยายด้วยเปิดหน้าจอคอมอะกราฟมันจะชัดแต่ถ้าเปิดด้วยหน้ามือถือนะครับมันจะเป็นแท่งยาวๆข้อมูลมันจริงราคาเดียวกันนะครับแต่ลักษณะอารมณ์กราฟอะมันอ่านยากและเข้าถึงอารมณ์ยากเรารู้สึกว่ามันโหดมันไม่ปลอดภัยแต่เวลาเราเห็นทรงกราฟทุกอย่างขี้กับมันได้อย่างอย่างอย่างชัดเจนนะครับเราจะเห็นเลยว่าราคามันจะยืนอยู่ในแนวรับของมันอยู่ประมาณ บาทเก้าสิบบวกลบอะครับพี่โดยประมาณแล้วตอนนี้มันซึมขึ้นมาประมาณสองบาทกว่าๆสองบาทสิบสองสตางค์ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะไล่ขึ้นอีกไหมลองดูสิตลาดผันผวนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจริงไหมที่ข่าวต่างๆนึกออกไหมครับไม่ว่าจะเป็น เราเรียกว่า ข่าวระดับโลกที่ตลาดหุ้นทั่วโลกตกเข้าใจไหมในอสังหาจีนบริษัทอสังหาจีนที่จะล้มจีนเข้าไปพยุงเห็นไหมครับพี่ลองดูสิไม่มีหุ้นตัวใดไม่มีกราฟตัวใดนะที่ราคาร่วงเลยกลายเป็นว่าสวนกับเซ็ตขึ้นมาตลอดเลยทั้งทั้งอาทิตย์ที่แล้วนะครับหุ้นตัวนี้ควรจะร่วงแต่ไม่ร่วงแต่ก็กลับอะไรไล่ซึมราคาขึ้นมาได้อย่างเนียนๆเห็นไหม อันนี้เราก็ต้องสังเกตอย่างนี้ด้วยอันเนี้ยที่โชคให้ดูในจุดที่โควิด เนาะครับตอนประมาณมีนาเมษาเห็นไหมครับ มันลงมาจุดต่ำสุดอยู่แตะประมาณหนึ่งบาทกว่าๆเห็นไหมครับ อันนี้โชคตัดแค่ช่วงเวลามาให้ดูนะว่าดังนั้นหุ้นตัวเนี้ยจุดต่ำสุดในการของขึ้นฟังไว้ใหม่นะ มันจะมีข้อแย้งของมันนิดหนึ่ง ถ้ามันจะทำขึ้นทำไมมันไม่มีจุดเก็บ ทำไมมันไม่มีจุดเก็บเดี๋ยวโชคให้ดูหุ้นตัวเนี้ยตอนที่มันดิ่งลงในตอนมีนาปีที่แล้วนะครับในเรื่องมาตรการโควิดพี่เห็นไหมครับมันดิ่งลงมาเลยเห็นไหมครับทุบดิ่ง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 มา มันก็ไม่มีจุดเก็บเลยนะเมื่อไม่มีจุดเก็บเขาก็ทำขึ้นต่อไปได้เลยเห็นไหมเพราะเขาไม่จำเป็นต้องเก็บเพราะพวกนี้ทุนมาทางนั้นเลย แสดงว่าเขาก็ไล่ราคากลับมาให้อยู่เท่าทุนก่อนให้ได้ เหมือนกันตรงนี้นะครับ ลงมาอย่างเงี้ย จุดเก็บมันแคบ เพราะบางครั้งนะครับพี่การถือหุ้นหรือการเล่นหุ้นน่ะ พี่ลืมไปหรือเปล่า บางครั้งนะครับ หุ้นบางตัวไม่ได้เป็นเจ้าคนนอก แต่หุ้นบางตัวเป็นเจ้าคนในคือลูกหลานของเจ้าของ เขาแบ่งหุ้นให้ถือเพื่อเอามาประคองเซ็ตหรือประคองราคาหุ้นนี่คือเกมการตลาดจริงๆ เราต้องเข้าใจถึงข้อนี้ด้วยนะ แต่โชคจะไม่ชี้นำมากเพราะบางครั้งก็ ก็ลึกไปอธิบายเหนื่อย แต่สิ่งที่โชคอยากจะพูด สิ่งที่โชคอยากจะพูด เวลาเห็นหุ้นนะกราฟหุ้นอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บนะ รู้เลยว่าต้องเป็นหุ้นต่ำกว่าสิบตังค์ หุ้นที่ต่ำกว่าสิบตังค์นะครับ ทรงกราฟจะเป็นอย่างเงี้ย ไอตัวเนี้ยที่คุยกันมากๆไง เอ คิว โชคไม่ให้เล่นนะ แล้วอย่าไปเสียดายกับมันไอหุ้นอย่างนี้นะครับพี่ โชคต้องการจะบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหม หวยหุ้นอ่ะเวลามันออกแล้ว อะไรก็เฉลยได้แม่น แต่ก่อนมันจะออกล่ะพี่จะกล้าเล่นกับมันไหม ที่โชคให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นแท่งนี้ไหม พาดเพื่อให้ดูข้อมูล พี่ครับวันนั้นน่ะ มีแรงซื้ออยู่แค่เท่าไหร่พี่รู้ป่ะ เนี่ย แรงซื้อมีอยู่แค่สี่ล้าน เนี่ยสี่ล้านบาท เห็นไหมครับ แค่สี่ล้านบาท แรงซื้อต่อวันนะครับ อยู่ประมาณสองล้านสี่ล้านเห็นไหม แล้วรู้ยังว่าเวลาเล่นหุ้นปั่นเนี่ยพวกนี้นะครับ เราซื้อได้ไม้ละสองแสนสามแสนเนี่ยมันเป็นไงบ้างเจ้าก็รู้แล้ว เพราะวันนั้นทั้งวันน่ะมันอยู่ที่สองล้านถึงสี่ล้านบาท ในการซื้อขายของแรงซื้อเข้าใจไหมแรงขายนะครับอยู่ประมาณแค่แค่จึงหลึงเองนะครับ สี่หมื่น ได้มั้งดังนั้นนะครับกำลังจะบอกว่าหุ้นพวกนี้เวลาเราเห็นกราฟมันไปแล้วแล้ว มันมีความโลภและเห็น